LIVE Patch สองจุดหนึ่ง Star Rail ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาย้อนชมเองนะครับ ไปดูกัน เริ่มไลฟ์มารอบนี้จะเป็นการเอาทีมงานโฮโยมานั่งจับเข่าพูดคุยเหมือน สองจุดศูนย์ เลย และดูสิ ใครมาเอ่ย ชาวจีนหรือไก่ย่างคนดีคนเดิมนั่นเอง เอ้ย เป็นไงบ้าง หาเขาคนนั้นเจอไหม ดาวเวยไม่รับสายเลยว่ะทำไงดีวะ งั้นเราต้องใช้ไอ้นี่แล้ว มันจะได้ผลเหรอวะ แม่งมาเป็น JPEG เลยสัตว์ และก็ต่อด้วย พี วี สองจุดหนึ่ง สุดเท่ที่ถ้าใครได้ไปดูคลิปจริงๆ ผมบอกเลยว่าโคตรชอบเพลงมากเลย รอบนี้มีตัวละครใหม่ สาม ตัวและเนื้อเรื่อง สองจุดหนึ่ง ที่เริ่มจะตื่นเต้นและเข้มข้นมากขึ้น อยู่ดีๆ เราก็ได้สู้กับ Aventurine เฉย มองไปมองมากูนึกว่า Gates of Babylon Fate เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงงานนี้ใครที่เล่น Star Rail ต้องจับเข่านั่งเก้าอี้เตรียมรอได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไร ย้อนกลับไปใหม่ดิ เฮ้ย ไฟไฟนั่นไฟไฟแล้วแล้วทำไมนางหน้าแตกอะแล้วก็ตัดเข้าโปรแกรมไลฟ์แล้ว ทำไมเขาขยันแกล้งซีโอจังวะ ตอนผมดูไลฟ์เจอฉากนี้ผมหลุดขำอะไอ้เมื่อกี้เห็นแล้ว what the fuck is this สวัสดีครับ ผมคิริน เป็นพิธีกรทดแทนครับ ผมชาวจี หรือในนามไก่ย่าง คนเขียนบทซีรีส์ Honkai ครับ ส่วนผมทีครับ หรือคุณถ้วยชา เป็นคนออกแบบเนื้อเรื่องเกม Honkai Star Rail ครับ ก่อนอื่นพวกเราขอสอบถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกมหน่อยสิคุณชาวจี ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณพูดว่าเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับเรื่องราวอบอุ่นหัวใจและการท่องเที่ยวแสนสุขใช่ไหม แล้วทำไมไฟไฟกับโลผมรู้ว่าคุณจะถามงั้นแน่ ไม่ต้องห่วงผมอธิบายให้ครับ โอ้โห ขยี้ตั้งแต่ต้นไลฟ์ไอ้สัสโดยอัปเดตที่เขานำมาให้ดูเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน สองจุดหนึ่ง ที่จะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนเส้นทางหรือเปลี่ยนมุมมอง พี โอ วี ของตัวดำเนินเนื้อเรื่องได้ เพื่อให้รู้ว่าในเนื้อเรื่องหลักตัวละครนั้นทำอะไรอยู่ โดยมุมมองที่จะมีก็คือของ Acheron Aventurine และตัวผู้บุกเบิกเอง ต่อมานะครับ ขาดไม่ได้เลย quest เนื้อเรื่องหลัก สองจุดหนึ่ง บุกทะลวงสู่ห้วงลึก แต่พูดตรงๆนะ ผมถูกใจอีกชื่อมากกว่าที่พวกเราได้ไม่ได้ใช้กันนะคำบอกลา ผมจำอีกชื่อได้ มันชื่อเรื่องราวทั้งหมดที่แสนเศร้า นั่นคือวิธีที่คุณเติมความตื่นเต้นให้เกมงั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าแค่รู้สึกว่าคำมันสวยและมีเสน่ห์เฉยๆ และมันเข้ากันได้ดีกับเนื้อเรื่องหลัก สองจุดหนึ่ง นะ แต่ถ้าให้พูดตรงๆนะ เทียบกับ สองจุดศูนย์ แล้ว quest เนื้อเรื่องหลัก สองจุดหนึ่ง อาจจะไม่ได้สดใสและอบอุ่นหัวใจสักเท่าไหร่ ผมคิดว่านะ ชิบหายแล้วทุกคน และโค้ดแจกเพจโค้ดแรกก็มาแล้ว และหวังว่าทุกคนจะกรอกทัน สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มีนานะ โอเค มาส่วนรีวิวตัวละครกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมซับมันขึ้นมาซ้อนสองอันวะ ฮัลโหลหมี ใครไปเตะสายแปลซับไตเติลหรือเปล่า preview ตัวละครตัวแรกเลยนะครับ Acheron หรืออีกชื่อโยมิ เป็นตัวละคร ห้า ดาวผ่านลบล้างธาตุไฟฟ้า และซับแม่งก็ยังซ้อนสองอันอยู่อย่างนั้นอ่ะทำไมนางถึงเป็นผ่านลบล้างล่ะ สไตล์การต่อสู้ของนางมันค่อนข้างไปทางลบล้างเลยแหละ ใช่ และคอนเซปต์ของตัวลบล้างมันเข้าใจยากคุณก็รู้ พวกเราพยายามคิดไปไกลกว่านั้น พยายามคิดออกนอกกรอบตัวลบล้างตัวอื่นๆที่ผ่านมาอย่างเช่น นางจะไม่มีคอนเซปต์เรื่องความเร็ว ไอคอนของนางจะไม่โผล่ในแถบ action หรืออาจจะไม่มีเรื่องประเภทธาตุมาเกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้นางสามารถทำลายจุดอ่อนได้ทุกประเภท แล้วคุณรู้ไหมว่าตัวละครลบล้างมีการออกแบบอะไรที่พิเศษที่สุด มันก็คือหากเรากดใช้ท่าไม้ตายของนาง Acheron เมื่อไหร่แล้วก็เกมก็จะแตกทันที กูก็ว่าอยู่ทำไมตอนนั้นผมเอาคาฟก้ามาเดินพีนาโคนี่อยู่ดีๆ แล้วเกมผมแตกกลางไลฟ์ฝีมือพวกมึงนี่เอง เมื่อใดก็ตามที่เราใช้ท่าไม้ตายของ Acheron เกมของคุณก็จะแตกและหลุดออกไปทันที แค่กดใช้แล้วก็บูมเกมก็แตกเลย ผมคิดว่านั่นโคตรเจ๋งเลยนะ meta สุดๆเลย ถ้ามันทำจริงขึ้นมานะ กูว่าไม่ต้องเล่นละเกมอะกดไม้ตายแล้วเกมแตกขนาดนี้นะ มีโชว์เอฟเฟกต์ไม้ตาย Acheron ด้วยไลฟ์พวกคุณจะแตกด้วยไหมครับ สกิล Acheron นะครับจะเป็นสกิลตีหมู่ สาม ตัว โดยเมื่อกดใช้เนี่ยเราจะได้ stat มา หนึ่ง อัน ผมขอเรียก stat นี้ว่า stat ดอกไม้นะครับ โดยเราจะต้องสะสม stat ดอกไม้ให้ครบ เก้า อัน เพื่อใช้กดท่าไม้ตาย ถ้าเพื่อนเราตีติด debuff ใส่ศัตรูไม่ว่าจะเป็นตีปกติสกิลหรือท่าไม้ตาย มันก็จะนับ stat ดอกไม้ Acheron ให้ หนึ่ง อันนะครับ และศัตรูถ้ามัน debuff ใส่พวกเดียวกันเองก็จะถือว่านับ stat ดอกไม้ให้ Acheron ให้ครั้งละหนึ่ง stat นะครับ ท่าไม้ตาย Acheron คือการเปิดบังไคเข้าสู่โหมดผมขาว และสามารถเลือกตีศัตรูได้เอง สาม ครั้ง และจบฮิตที่ สี่ เป็นตีหมู่ทั้งหมด เห็นแล้วรู้สึกโคตรเท่เลยอะไม้ตายนางจะพิเศษกว่าชาวบ้าน เพราะนางจะไม่ต้องใช้การชาร์จพลังงานเป็นการเก็บไม้ตาย แต่จะเป็นการเก็บ stat ดอกไม้ให้ครบ เก้า ชิ้นแทน หมดปัญหาเรื่องสร้อยพลังงานและไปใส่ เอ ที เค แทนได้เลย สกิลเทคนิคนางนะครับ เมื่อกดใช้จะฟันดาบใส่ศัตรูและจะเป็นการฆ่าทันทีโดยไม่ต้องเข้า turn ฮะ โดยศัตรูที่โดนฆ่าด้วยเทคนิคนั้นของรางวัลจะไม่หายไปไหน และยังเข้ากระเป๋าอยู่ รวมถึงในซิมูด้วยเมื่อเราใช้จะได้รับพรทันทีไม่หายไปไหน คุณสามารถกดใช้สกิลเทคนิคติดต่อได้ สาม รอบ และแอนิเมชันก็จะต่างไปอีก ถ้ากดสกิลเทคนิคแล้วไม่โดนใคร เราก็จะไม่เสียแต้มเทคนิคอีกด้วย
โคตรจะตัวลูกรักเลยอ่ะ
แต่ศัตรูที่ไม่สามารถโดนผลของเทคนิคของ Acheron ได้นั่นก็คือพวกตระกูลบอส แล้วก็ทอตเตอร์ ส่วนสาเหตุเขาก็บอกมาว่า ก็มันน่ารักอ่ะ อย่าไปทำร้ายอย่าไปล้มมันทิ้งเลย และผมเห็น Acheron กินลูกพีชด้วยในท่ายืน เอ เอฟ เค เฉยๆน่ะ สิ่งที่ผมอยากจะถามพอดีเลยก็คือ นางทำอาหารเป็นไหม ไปหัวข้อต่อไป มีการเปิดตัวอย่างแอนิเมชันสั้นๆของ Acheron ให้ดูเป็นน้ำจิ้มอีก โอ้โห กูบอกเลยนะ พอผมเห็นฉากนี้ในไลฟ์คือหัวใจผมเต้นแรงมาก หมีมึงชงสดๆกลางไลฟ์เลย มีจูบมือกันอีก สาบานว่านี่คู่เต้นรำมองกี่ครั้งก็คู่รักชัดๆหน้าพวกเธอใกล้จนจะจูบกันแล้วนะเฮ้ยปะปะไปตัวต่อไปกันหวัดดีพี่ Aventurine ตัวละคร ห้า ดาวผ่านอนุรักษ์จินตภาพ และต่อด้วยการโชว์เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของกลางไลฟ์อีกแล้ว สกิลของ Aventurine นะฮะจะเป็นการแจกโล่ให้คนทั้งทีมที่โคตรจะเยอะมันมันเยอะจริงๆนะ และเมื่อศัตรูตีทีมเราที่มีโล่อยู่ มันจะสะสม stat ของ Aventurine ไปด้วย และเมื่อครบทั้งหมด เจ็ด stat พี่แกก็จะทำการดีดนิ้วและเปเงินยัดหน้าศัตรูเป็นการตีต่อเนื่อง สกิลท่าไม้ตายนะครับจะเป็นการโจมตีเดี่ยวที่จะแปะ debuff ใส่ศัตรู สกิลเทคนิคจะเป็นการสุ่มแจก buff พลังป้องกันก่อนเข้า turn นี่มึงฉิงเช่ปะเนี่ย เปิดตัวบอส Aventurine สุดแสนน่ารำคาญ เพราะถ้าคุณกดสกิลเมื่อไหร่มันจะปาลูกเต๋าใส่หน้าคุณเป็นการตีหมู่ และถ้าตีปกติใส่มันจะเป็นการขว้างเหรียญชิปสวนกลับเป็นการตีสุ่มอีกด้วย กูตีมึงยังไงได้บ้างเนี่ย ท่าพิเศษที่มันจะชวนเราพาเล่นเกมพนันเสี่ยงดวง โดยเราต้องตีลูกเต๋าให้มันทอยได้แต้มเยอะกว่ามัน เพราะถ้าได้แต้มน้อยกว่าแล้วก็พี่แกจะเห็นใจเราและแจกเงินจำนวนมากใส่หน้าเรา เมื่อเราทอยเต๋าได้มากกว่าแต้ม Aventurine ตัวละครนั้นก็จะรอดจากสายตาพี่แก และได้ฟื้นฟูพลังงานฟรีๆอีก จากคลิปผมว่าตัวตีหมู่ได้เปรียบนะ ส่วนคนที่ได้แต้มน้อยกว่าก็ยินดีด้วย พี่แกจะเป็นมิสเตอร์บีทพร้อมประเคนโคตรมหาเงินทองทั้งหมดใส่หน้าคุณให้คุณรวยยันชาติหน้า แต่น่าจะสาหัสเอาเรื่องอยู่นะ และตัวสุดท้ายลูกพี่กาลาเกอร์ ตัวละครสี่ดาวผาดเฟื่องฟูธาตุไฟ สกิลลุงคือเปิดกระป๋องโซดาและฮิวให้เพื่อน จบแค่นี้ ส่วน ulti คือละทิ้งการเป็นสาย heal หวนคืนสู่สาย damage เสกกรงเล็บวูวารีนและฟาดใส่ศัตรูโดนทุกตัวพร้อมแปะ debuff ที่เมื่อเพื่อนเราไปตีศัตรูจะทำให้เพื่อนเราได้ heal มา อารมณ์เหมือนกลางอาณาเขตของลัวชา สกิลเทคนิคจะเป็นการจิ้มหน้าและเข้า turn พร้อมแปะ debuff ที่ผมพูดเมื่อกี้ใส่ศัตรูทุกตัว มาดูส่วนของตู้กาชากัน ตู้ครึ่งแรกจะเป็นของ Acheron ส่วนตัวสี่ดาวจะเป็นลุงกาลาเกอร์ เปล่า และดันเหิง ตู้ แอล ซี ตู้ประจำตัวและสี่ดาวที่โคตรจะของดี ส่วนครึ่งหลังจะเป็น Aventurine ลิงส์ ลูก้า และเซอร์วอล rerun ครึ่งแรกจะเป็นหลัวชาและประจำตัวของหลัวชา ส่วน rerun ครึ่งหลังจะเป็นอาจารย์จิงหลิว damage น้ำแข็งสุดโหด oh my god กระเป๋าตังกู และ แอล ซี สี่ดาวอนุรักษ์อันใหม่หนึ่งใบนะครับ โค้ดแจกเพชรอันที่ สอง ต่อไปมาส่วนของอีเวนต์กันนะครับ เปิดสถานที่ใหม่เป็นสวนสนุกสตูดิโอในเพนาโคนีที่นี่เราจะได้สวมบทบาทเป็นโปรดิวเซอร์กำกับหนังเรื่อง Fast and Furious ฮะ มึงล้อยันหนังดังเรื่องนั้นด้วยเหรอวะ สถานที่ สองคฤหาสน์บ้านของพี่ซันเดย์ที่จะมีพื้นที่ให้สำรวจใหม่ และมาพร้อมกับดันฟาร์มอัพชิ้นให้กับผ่านอนุรักษ์ และเฟื่องฟู ซึ่งผมว่าน่าจะใส่ให้ของ Aventurine กับกาลาเกอร์ กิจกรรมใหม่ที่เราจะสวมบทบาทเป็นบาร์เทนเดอร์ผสมเครื่องดื่มให้กับลูกค้าผิดแต่ว่าลูกค้าเราคือศัตรูที่เราเคยตีข้างทางไป มีการใส่สูตรผสมต่างๆ เพื่อเติมเต็มรสชาติให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าเพื่อเอาแต้มกิจกรรม เมื่อเล่นจบเราจะได้บัตรเลือกตัวละครสี่ดาวฟรีตามนี้เลย ส่วนตัวผมขอเลือกกาลาเกอร์แล้วกันนะ เพราะงั้นเสียใจด้วยคุณฮันย่าคุณไม่ได้ไปต่อ และนี่คือที่มาของกิจกรรมนี้นะครับ คือว่าเมื่อปีที่แล้วพวกเราได้ไปทริปดูการแสดงละครมา และได้ไปร้านอาหารเยอรมัน จากนั้นพวกเราก็สั่งเครื่องดื่มโซดาเยอรมันที่รสชาติเหมือนน้ำสไปซ์ผสมน้ำส้ม มันเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานรสชาติได้น่าทึ่งมาก จนพวกเราติดใจเลยสั่งมาเพิ่มอีก จนเห็นแก้วเปล่าซ้อนกันเต็มไปหมด พอเรียกเก็บบิลเท่านั้นแหละ รู้ตัวอีกทีเราก็สั่งไปมากกว่า สี่สิบ แก้วแล้วค่ะ นั่นแหละครับที่มาของไอเดียการทำอีเวนต์นี้นะครับ กิจกรรมลง dungeon ไล่ฟาดศัตรูเหมือนเหมือนกับกิจกรรมที่เคยผ่านมา มีการแจก debuff ในแต่ละด่านที่ไม่ซ้ำหน้ากัน เปิดตัวโลกซิมมูโลกเก้าที่ยังไม่รู้ว่าสู้กับใครพร้อมกับประดับจักรวาลอันใหม่ สองเซตอิซุโมะเกนไซและซิกโกเนียอ่านถูกปะวะ และอัปเดตอื่นๆ เช่น มีการกดปุ่มรับของทั้งหมดและกดส่งทั้งหมดในส่งตัวละครไปฟาร์มของ เพิ่มช่องเก็บ relic จาก พันห้าร้อย เป็น สองพัน มินิเกมแก้นาฬิกากับด่านใหม่ๆ เพิ่มหน้าพาสปอร์ตจาก สิบเอ็ด เป็น สิบสาม หน้า ลูกพี่ฮานุที่พอกันทีกับการเป็นผู้ถูกล่า ขอหยิบบาซูก้ามายิงอัดหน้าแม่งแล้วกัน ตายซะไอ้พวกหัวทีวี โค้ดแจกเพชรอันที่ สาม เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรมาใส่นิ้วผมเนี่ย เครื่องวัดการเต้นหัวใจครับ นิ้วผมจะโดนบดไหมเนี่ย ไม่หรอก แต่ถ้าคุณโกหกอะโดนแน่ เอาล่ะคำถามแรกนะครับ ฟาร์มของในโลกซิมมูมันเป็นอะไรที่ทรมานมาก มีแผนจะปรับใหม่ในอนาคตไหมครับ มีครับ แต่เจอกันใน สองจุดสาม คำถามที่ สอง นะครับ เจ็ด มีนาจะแปลงร่างเมื่อไหร่ ภายในปีนี้เดี๋ยวนางอาจจะมีระบบเปลี่ยนผ่านเหมือนกับตัว เอ็ม ซี ตัวหลักของเรานั่นแหละ เนื้อเรื่องเซียนโจจะมีต่อไหม และเมื่อไหร่เราจะได้เห็นทิงหยุนกลับมา ขอคำถามอื่นได้ไหม ก็ผู้เล่นเขาอยากรู้ว่าตอบหน่อยดิ แล้วทำไมนายไม่ตอบคำถามนี้อ่ะ เป็นคนออกแบบทิงหยุนไม่ใช่เหรอนายอ่ะ ความเป็นจริงแล้วภายในปีนี้เราอาจจะได้เห็นเนื้อเรื่องเซียนโจต่อนะครับ รวมถึงชะตากรรมของทิงหยุนด้วย ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันเอานะครับเราจะมีสิ่งมีชีวิตน่ารักน่ารักหลวนเมย์อีกไหมในอนาคต ในอนาคตเราจะเอามาเพิ่มแน่ๆ ทั้งแบบตะมุตะมิ น่ารัก แล้วก็จิบิน้อย แล้วก็คำถามนี่โอ้ มันค่อนข้างจะ ทำไมถึงเห็นพวก leak เต็มทั่วอินเทอร์เน็ตไปหมดเลย แถมปล่อยออกมาก่อน official อีก คือผมบอกก่อนเลยคำถามเนี้ยพี่ไก่ย่างได้ยินแกคือหนักใจสุดๆอะครับ และแกคือไม่พอใจอย่างมาก ยิ่งเป็นเนื้อเรื่อง leak คือแกไม่โอเคสุดๆ ผมฟังน้ำเสียงแกตรงนี้ ช่วงนี้คือดูซึมจริงๆเลยอะเพราะคอนเทนต์ต่างๆที่ทางแกและทีมงานเตรียมมาเพื่อจะเซอร์ไพรส์พวกเราอะแต่โดน leaker ปล่อยไปก่อน แกก็เสียใจนะ อันนี้ผมเห็นใจเขาเลยอะดูการเต้นหัวใจเขาอะแกขึ้นหลักร้อยหนึ่งแล้วอะเออเยอะคือเยอะสุดจากคำถามทั้งหมดแล้วอะมีหลายครั้งที่พยายามทำเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เล่น แต่สุดท้ายก็โดน leak ไปในทางที่แย่และสร้างความเข้าใจผิดไปหมด ผู้จบแกก็ปาเครื่องวัดการเต้นหัวใจทิ้งเลยอะกิจกรรมฉลองครบรอบหนึ่งปี กิจกรรมเกมกระดานที่จะทำให้คุณนึกถึงเกมเศรษฐีแน่นอน โดยเป็นการทอยเต๋าและเดินหน้าไปตามกระดาน ระหว่างทางก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ เพื่อเอาคะแนนด้วย มีปุ่มสร้างแลนด์มาร์คไหมครับทำให้ตลอดการเล่นเกมกระดานนี้จะมีอีเวนต์มาเป็นช่วงๆ ให้เก็บแต้มเพื่อแลกไปเป็นของรางวัลครบรอบหนึ่งปี ตอนจบเขาจะมีการให้ทำแบบสอบถามเพื่อนำไปเป็น feedback ในการพัฒนาในอนาคตอีกด้วย และสุดท้ายนี้เขาก็เผยสาเหตุแล้วว่าทำไมพิธีกรนกฮูกอัลเบิร์ตถึงไม่มาทั้งสอง patch พี่แกยุ่งติดธุระและทางทีมงานโฮโยก็อนุญาตให้แกไปพักผ่อน อย่างน้อยให้นกไปพักผ่อนก็ยังดี และจู่ๆไฟก็ดับ เอาเฮ้ยมีลืมจ่ายค่าไฟว่ะ พบกับเพื่อนเก่าของเรา คุณดาวเวยที่แกมาปุ๊บเซอร์ไพรส์ปั๊บ ดันฟาร์ม relic คูณ สาม ทั้ง relic ปกติและประดับจักรวาล แจกตั๋วสุ่ม ยี่สิบ ใบในแพ็ก สองจุดหนึ่ง และอีก หนึ่งพันหกร้อย เพชรในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พร้อมทั้ง repack เติมคูณ สอง อีกด้วย โอ้โหโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ และงานจัดบูธ Star Rail ทั่วโลกโดยรายละเอียดจะมีบอกในไลฟ์ว่ามีประจัดประเทศไหนมั่ง ไม่ต้องห่วงไทยเราก็มีนะครับ กิจกรรมประกวดของเรา content creator การแข่งขัน ทรี ดี Render งานคอนเสิร์ต Sparkle ที่ยังไม่ระบุวัน คอนเสิร์ตที่จีนแต่เขามี live stream ให้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาไม่ต้องบินไปถึงจีน แล้วก็จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ และหวังว่าพวกคุณจะมีฝันที่ดีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ เอ้ายังไม่จบว่ะมีตอนท้ายอีก ตอนนี้ไลฟ์จบแล้ว เราจะมาสัมภาษณ์แขกที่มาโชว์กันวันนี้กัน คุณถ้วยชาก่อนเลยว่าจะพูดอะไร ดูเหมือนคุณถ้วยชาจะไม่ออกความเห็นนะครับ แล้วคุณดาวเวยล่ะ ดาวเวยก็ไม่มีอะไรจะพูดเช่นกันอ่ะใช่ แล้วคุณไก่ย่างล่ะครับ เหมือนจะเย็นชืดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไร อะไรของพวกคุณเนี่ย